การที่คุณรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยหนักกับปัญหาที่มันรายล้อมเข้ามาในชีวิตเนี่ยมากจนเกินไป นั่นคือต้องบอกว่าคุณต้องหยุดค่ะ หยุดโฟกัสปัญหา เพราะการที่คุณกำลังจดจ่อกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องหนี้สินต่างๆ เราจดจ่อกับสิ่งไหนพลังงานจะไหลไปที่นั่น คุณจดจ่ออยู่กับเรื่องหนี้ เรื่องหนี้ก็จะยิ่งเพิ่มพูนเท่ากับคุณกำลังดึงดูดมันเข้ามา สิ่งที่คุณควรทำในช่วงที่คุณเครียด คุณท้อ คุณต้องตัดต้องหยุดทุกอย่างกลับมาอยู่กับตัวเอง นั่งอยู่กับธรรมชาติ นั่งฟังเสียงน้ำ นั่งอยู่กับต้นไม้เขียวๆ โดยที่ไม่ตัดสินใคร ไม่ใส่อารมณ์กับเรื่องไหนเลยนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันรันไปในแบบที่มันเป็น แล้วคุณจะได้ยินเสียงข้างในของตัวคุณชัดขึ้น นั่นแหละค่ะ คือเสียงที่เขากำลังไกด์คุณตลอดว่าไปทางนี้สิ หยุดทำสิ่งนี้สิ เสียงเหล่านี้มันคือเสียงธรรมชาติของตัวตนของคุณ ซึ่งคอยโอบกอดคอยปกป้องคุณตลอดเวลา แต่ที่ผ่านมาที่คุณไม่เคยได้ยินเลยนะคะ เป็นเพราะคุณปล่อยให้เสียงข้างนอกดังกลบเสียงข้างใน ยิ่งคุณโฟกัสไปข้างนอก โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นปัญหาสำหรับคุณน่ะ เสียงเหล่านั้นมันก็จะยิ่งดังชัดขึ้น แล้วคุณก็ยิ่งดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามา โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ มันจะไม่มีช่องทางดีๆ หรือไอเดียอะไรที่จะเข้ามาในช่วงที่เราเครียด ช่วงที่เราทุกข์นะคะ คุณต้องวางมันลงทั้งหมดให้ได้ก่อน ตาคุณ จิตของคุณถึงจะมองเห็นทางออก